สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมพเลิศ แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่เราพักกันไปสักพักหนึ่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ภาวะเลือดออกในสมองนะครับ ก็ มี หลายๆท่านนะครับ ถามเข้ามาใน YouTube ว่า อยากให้พูดเรื่องยาไมเกรนต่ออีกหน่อยนะครับ เพราะว่า ยังมียาบางกลุ่มที่ที่ผมยังไม่ได้พูดไป แล้วก็แล้วก็คิดว่าคงจะค่อยๆรวบรวมมาพูดนะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มของ ยาป้องกันตัวที่เหลืออีกสัก สองสาม กลุ่มนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาพูดอยู่ในกลุ่มของ กลุ่มยาป้องกันไมเกรนนะครับ ที่เป็นกลุ่มยากันชักนะครับ แล้วก็ซึ่งพอ จะพูดเรื่องนี้ ก็เริ่มมีผู้ป่วยที่ ที่ผม นึกออกเลยว่ายาป้องกันในกลุ่มนี้ไม่เหมาะกับ คนไข้กลุ่มไหนนะครับ ก็คือในกลุ่มผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะต้องมาพูดว่าอ้าวแล้วผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แล้วเป็นไมเกรนเนี่ย เวลาที่เป็นไมเกรนเนี่ย เขาจะสามารถรับประทานยากลุ่มไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งก็ อาจจะเป็นคลิปที่ยาวนิดนึงนะครับ ในในในตอนที่เป็นผู้ป่วยผู้หญิงที่ ที่ตั้งครรภ์แล้วก็จำเป็นต้องรับประทานยาไมเกรน ไม่ว่าจะเป็นยาป้องกัน โรคไมเกรน หรือว่ายาแก้ปวดไมเกรนนะครับ ก็ก็จะพูดยาวนิดนึงเพราะว่าจะได้เก็บไว้ใช้ในการ ให้ผู้ป่วยตนเองเนี่ย ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้เพิ่มเติมนะครับ งั้นก็ขออนุญาตเข้ามาที่เรื่องแรกก่อนนะครับว่า ยาป้องกันไมเกรนเนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยได้พูดเรื่องเกี่ยวกับยาป้องกันไมเกรนในกลุ่มโพรพาโนลอลนะครับที่เป็นกลุ่ม จริงๆมันอยู่ในกลุ่มยาลดความดันนะครับ สองก็คือยาป้องกันไมเกรนกลุ่ม ที ซี เอ หรือว่ากลุ่มยาต้านเศร้านะครับ พวกอะมิทริปทิลีน นอร์ทริปทิลีน แล้วก็ยาป้องกันไมเกรนในกลุ่มที่สามไม่รู้หมอพูดหรือยังนะครับเป็นกลุ่มยาแก้เวียนหัวนะครับนน่าจะพูดแล้วนะครับ อันที่สี่เนี่ยอันนี้ที่จะมาพูดก็คือว่า ยาป้องกันไมเกรนในหมวดหมู่ของยากันชักนะครับ ทุกคนอาจจะตกใจว่า ทำไมถึงนำยากันชักเนี่ยมาใช้ป้องกันไมเกรนได้ด้วยนะครับหมอขอเกริ่นสั้นๆ แค่สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังคลิปของหมอเกี่ยวกับเรื่องไมเกรนเลยเนี่ย ไมเกรนเนี่ยมันจะ มียาที่ใช้ในการรักษาอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือยาแก้ปวดก็คือปวดแล้วค่อยรับประทาน เป็นครั้งเป็นคราวตอนที่เราปวดนะครับ เพื่อบรรเทาอาการปวด กลุ่มที่สองคือกลุ่มยาป้องกันไม่ให้ปวดหมายความว่า เราจะกินทุกวันเพื่อที่จะให้อาการปวดหรือกำเริบของไมเกรนเนี่ยเกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งข้อบ่งชี้ในการที่จะต้องรับประทานยาแก้ปวด เอ้ยยาป้องกันไมเกรนเนี่ยก็คืออาจจะปวดเกิน สี่ถึงแปด แปด วันต่อเดือนนะครับ สี่ถึงแปด วันต่อเดือน ก็คือ จำเป็นจะต้องรับประทานยาป้องกันและเพราะว่ามันปวดบ่อย ขืนกินโมแต่กินยาแก้ปวดเนี่ยมันก็ต้องกินยาแก้ปวด บ่อยนะครับ ซึ่ง เราต้องปวดแล้วถึงกินยาแก้ปวด แต่หมอเนี่ยไม่ได้อยากให้เราปวดบ่อยๆ หมอก็เลยใช้วิธีให้รับประทานยาป้องกันนะครับ ซึ่งรับประทานยาป้องกันเนี่ยมันมีหลายกลุ่มอย่างที่หมอได้ได้เกริ่นไปนะครับ คราวนี้มาเข้าว่า เอ๊ะ แล้วทำไมยากันชักเนี่ยถึงถูกนำมาใช้ใน ในการ ป้องกัน ไมเกรนไม่ให้กำเริบได้นะครับ เนื่องจากว่างานศึกษาหลายๆงานศึกษาเนี่ยพบว่า ไมเกรนเนี่ยมันเกิดจากการที่สมองเนี่ยได้รับการกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน แสงพลังงานเสียงนะครับ หรือกลิ่นแรงๆนะครับ หรือจากฮอร์โมนนะครับ หรือจากแสงแวบๆๆๆนะครับ แดดร้อนๆเนี่ยนะครับ อุณหภูมิที่ มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะทำให้ มันไปกระตุ้นนะครับ เหนี่ยวนำให้เกิด สมองทางด้านหลังเนี่ยมันถ้าจะพูดก็คือว่ามันเกิดกระแสไฟฟ้าที่ผิดปกตินะครับ แล้วทำให้การ เหมือนกับเมตาบอลิซึมหรือว่าการ เผาผลาญของระดับเซลล์เนี่ยมันเกิด การลดลงของการทำงานในระดับเซลล์ แล้วก็เคลื่อนที่จากสมองด้านหลังเนี่ยค่อยๆไปทางด้านหน้าช้าๆนะครับ จนมันไปกระตุ้นตรงแถวๆบริเวณเยื่อหุ้มสมอง แล้วก็แถวนั้นมี ร่างแหเส้นประสาท ที่มันพันกับหลอดเลือดอยู่นะครับ ก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยจะปวดตั้งแต่ท้ายทอยเนี่ยตุบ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  ลามขึ้นมาช้าๆทางด้านหน้า หรือบางคนเข้าที่กระบอกตานะครับ ด้วยความที่มันมีคำว่าคลื่น ที่ลามจากด้านหลังมาด้านหน้าเนี่ยถึงในงานศึกษาเนี่ยมันบอกว่าไม่ใช่คลื่นที่รุนแรง ผิดปกติทางด้านกระแสประสาทถึงขนาดจะชักหมดสติอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นคลื่น การทำงานอันนึงที่เขาเรียกว่า cortical depression เนี่ยคือมันเป็นการทำงานของคลื่นของสมองที่มัน มันผิดปกติในแง่ว่ามันลดการทำงานลงนะครับแล้วก็เหนี่ยวนำให้ สมองส่วนแอเรียนั้นๆน่ะ ลดการทำงานลงตามเป็นคลื่นเป็นจังหวะเหมือน กระแสคลื่นที่กระแสเหมือนคลื่นทะเลครับที่มันซัดแล้วมันก็พา ชุดของคลื่นไฟฟ้าที่มันผิดปกติที่ทำให้ เซลล์สมองมันลดการทำงานลงเนี่ยเคลื่อนที่ไป ไปเป็นแผงนะครับเป็นระลอกระลอกนะครับ เมื่อเรา คิดว่ามันมีความผิดปกติของคลื่นเนี่ย แน่นอนมันก็ต้องมีการนำยากันชักมาใช้ เพราะว่ายากันชักเนี่ยมันคือความผิดปกติของกระแสไฟฟ้าหรือคลื่นในสมองเหมือนกันนะครับ ยากันชักที่มีงานศึกษาแล้วก็นิยมนำมาใช้เนี่ยก็มีอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือยาชื่อเดพากินนะครับ หรือว่าชื่อยาว่า valproic acid นะครับเดี๋ยวผม ไม่ได้เขียนให้นะครับ แต่ว่า เดพากินก็คือ D E P A K I N นะครับเดพากินจะมีขนาดประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมกับ สองร้อย มิลลิกรัมนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูตัวชื่อยาจริงๆเนี่ย มันชื่อว่า Valproic นะครับ V A L P O R I C acid นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ Valproic acid นะครับ ตัวกระป๋องมันจะเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนเป็น เหมือนกระป๋อง วงลีลีเป็นรูปทรงกระบอกเล็กๆนะครับ แล้วเปิดฝาทางด้านบนนะครับ ตัว Valproic acid นะครับ ตัวแรก ตัวที่สองก็คือ topiramate หรือว่า ชื่อการค้าน่าจะใช้คำว่า Topamax นะครับ topiramate เป็นชื่อยา T O P I R A M A T E น่าจะประมาณนี้นะครับ topiramate ชื่อยาก็คือ Topamax T O P A M A X นะครับ มีขนาด ยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ แล้วก็น่าจะมี ห้าสิบ แล้วก็มี หนึ่งร้อย นะครับ มีหลายขนาดนะครับ แต่ว่าขนาดที่นิยมใช้ในผู้ป่วยไมเกรนเนี่ย ก็อาจจะแค่ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม คือต่ำสุดนะครับ งั้น เดี๋ยวหมอจะมาพูดแยกสองตัวนี้นะครับ คือ หลายๆคนฟังอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ยากันชักมันจะรุนแรงไปหรือเปล่าที่เอามาใช้ในคนไข้แค่เป็นโรคไมเกรนเองนะครับ หนึ่งคือหมอก็บอกว่าตัว พูดถึงตัวยากันชักกลุ่มนี้ก่อนเนาะ คือหมอก็อาจจะไม่ได้เริ่มเป็นตัวแรกๆนะครับสำหรับ การใช้รักษาคนไข้ไมเกรนนะครับ แต่ก็มี ภาวะบางอย่างเลยคนไข้บางกลุ่มเนี่ยที่ ถ้าใช้ยาในกลุ่มนี้แล้วเขาก็จะ ได้รับประโยชน์เหมือนสองเด้งนะครับ หมายถึงว่าเขามีภาวะบางอย่างหรือโรคบางอย่างที่ ยาสองตัวนี้มีประโยชน์กับเขาอยู่แล้ว แล้วพอเขาเป็นไมเกรนที่ปวดเกิน สี่ถึงแปด ครั้งต่อเดือนเนี่ย เขาก็จำเป็นต้องได้ยาป้องกันไมเกรน พอได้ยาเลือกยากลุ่มนี้เขาได้ประโยชน์ทั้งโรคประจำตัวเขาด้วยที่เขามีอยู่เดิม และก็ได้ประโยชน์ในแง่ป้องกันไมเกรนด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ตัวเดปากินเนี่ย เป็นตัวยาที่ค่อนข้างเหมาะครับกับคนไข้ที่ มีภาวะแปรปรวนทางอารมณ์ค่อนข้างสูงนะครับก็คือว่า อาจจะแบบว่าเป็นคนแบบ ตกใจง่ายนะครับหรือมีภาวะซึมเศร้าสลับกับมีภาวะคึกคักเกินเหตุที่เป็นลักษณะโรคเลยนะครับไม่ใช่แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ก็จะ ตัวเดปากินเนี่ยก็จะถือว่าได้ประโยชน์ในการป้องกันไมเกรนด้วยแล้วก็ควบคุมภาวะเหล่านี้ได้ดีด้วยนะครับ อันที่สองคือคนไข้เนี่ยมีโรคลมชักอยู่เดิมนะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะเดปากินเนี่ยมันเป็นยากันชัก มันก็จะสามารถคุมชักได้ด้วยและถ้าเขาคนไข้ที่เป็นโรคลมชักคนนั้นน่ะเป็นไมเกรนด้วยเนี่ย ตัวเดปากินเนี่ยก็จะถือว่าเป็นตัวที่คนไข้ได้ประโยชน์สองเด้งเลยนะครับ โดยลักษณะของยาเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นยากันชักเนี่ยที่ใช้ควบคุมอารมณ์หรือว่าควบคุมความ ขึ้นลงของอารมณ์แปรปรวนเนี่ยได้ดีนะครับ ฉะนั้นตัวมันเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ที่ง่วงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เวลากินก็อาจจะรู้สึกว่ามึนๆคิดอะไรออกยากนิดนึงนะครับ แต่อันที่เป็นผลข้างเคียงที่คุณผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยชอบกันนะครับก็คือ หนึ่งก็คือว่าเวลารับประทานยาเดปากินเนี่ยหรือ valproic acid เนี่ย มักจะทำให้น้ำหนักขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ มีสิวได้นะครับมีสิวเนี่ยผู้หญิงก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับบางคนมีผมร่วงเล็กน้อยได้ซึ่งก็ยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่นะครับ แถม ตัว valproic acid เนี่ยเป็นตัวที่ต้องกาดาวไว้เลยว่า ถ้าเกิดว่า รับประทานยาอยู่แล้วมีวางแผนว่าจะมีบุตรเนี่ยควรจะต้องแจ้งคุณหมอที่ดูแลให้ทราบก่อนเพราะว่ายาตัวนี้เราควรจะหยุดก่อนการตั้งครรภ์เนี่ย ก็อย่างน้อยเนี่ยก็สัก สองถึงสาม เดือนนะครับ เพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้ มันมี report ว่าอาจจะเกิดความผิดปกติของตัว ระบบประสาทหรือสมองของของตัวอ่อนหรือของ ของตัวอ่อนของเด็กเนี่ยนะครับได้นะครับถึงแม้มันจะไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรากันไว้โดยการถ้าจะรู้ว่าจะตั้งครรภ์เนี่ยก็ต้องแจ้งคุณหมอให้หยุดยากลุ่มนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากต้องการดาวว่าเป็นเป็นยาตัวที่ไม่แนะนำให้ใช้ในผู้หญิงตั้งครรภ์เด็ดขาดนะครับ เรียกว่าแทบจะเป็นตัวเดียวเลยล่ะที่ที่ไม่ที่ห้ามใช้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหมอจะไปพูดต่อไปในในตอนที่ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเป็นไมเกรนแล้วจะตั้งครรภ์ควรจะทำอย่างไรดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเดพากินเนี่ยเป็นยาที่ควรจะต้องตรวจ ค่าเอนไซม์ตับแล้วก็เกล็ดเลือดเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ เพื่อที่จะดูว่ายาเนี่ยมีผลข้างเคียงกับร่างกาย ในแง่ที่ทำให้ มีค่าตับผิดปกตินะครับหรือมีเกล็ดเลือดต่ำหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นตัวเดปากินนะครับแต่ว่าโดยประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นยาที่ประสิทธิภาพดีนะครับแล้วก็มีการนำมาใช้เยอะในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะ ได้รับยาบางตัวอื่นๆในกลุ่มอื่นๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลในการรักษาที่ ที่ดีพอนะครับหรือว่า แพ้ยาในกลุ่มอื่นๆเนี่ย option ของเดปากินก็เป็นตัวที่น่าสนใจและก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับมีงานศึกษาสนับสนุนในแง่ไมเกรนชัดเจนนะครับ คราวนี้มาพูดในกลุ่ม ตัวเดียวกันนะครับกลุ่มที่ยากันชักตัวที่สองนะครับก็คือ โทพิราเมตหรือว่าโทพาแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาด ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย ในการป้องกันไมเกรนเนี่ยเราก็จะนิยมใช้แค่ ยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะครับก็บางทีอาจจะใช้ถึง สิบสองจุดห้า เล็กน้อยๆก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิกรัมครึ่งเม็ดเนี่ยจนอาจจะไปถึงประมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัมได้นะครับ ถามว่าแล้วไอ้ตัวนี้มันก็เป็นยากันชักอีกตัวหนึ่งมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ แน่นอนครับ ใครที่ มีโรคประจำตัวในกลุ่มเนี้ย นะครับโทพิราเมตก็อาจจะได้รับ ผล ในการรักษาเนี่ยทั้งโรคประจำตัวแล้วก็โรคป้องกันไมเกรนได้ทั้งคู่เลยนะครับถือว่าได้สองเด้งนะครับในกลุ่มโรคดังนี้อย่างเช่น คนไข้เนี่ย เป็นคนที่มีภาวะเขาเรียกว่าไมเกรนแบบ ซับซ้อนมากนะครับเช่นเขาเรียกว่า transform migraine หรือว่าเป็นไมเกรนชนิดที่ ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าไมเกรนที่ติดยาแก้ปวดหรือว่าร่างกายเนี่ยมันติดยาแก้ปวด แบบ ต้องใช้ยาแก้ปวดแทบทุกวันนะครับ ตัว โทพิราเมตเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีงานศึกษาค่อนข้างเยอะในแง่นี้อย่างเช่น เเป็นคนไข้ที่ เป็นไมเกรนมานานแล้วไมเกรนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเป็นน้อยๆเนี่ย ลามมาปวด หลายๆวันต่อเดือนหรือว่าเปลี่ยนลักษณะการปวดให้เป็น มีทั้งตุ๊บด้วยทั้งตื้อด้วยไม่มีจังหวะในเดือนนั้นที่หายไปเลยปวดลุมๆทั้งเดือนนะครับ เป็นพวกกลุ่ม transform migraine หรือว่าเป็นลักษณะว่าเป็นไมเกรนที่ต้องกินยาแก้ปวดเนี่ย อาจจะ สิบถึงสิบห้า วันต่อเดือนเนี่ยก็คือแทบวันเว้นวันน่ะ หรืออาจจะมากกว่าวันเว้นวันนะครับ ต้องกินยาแก้ปวดตลอดกลุ่มนี้โทพิราเมตเนี่ยจะมีงานศึกษาที่ค่อนข้างดีว่า ช่วย ลด อาการปวดป้องกันอาการปวดในคนไข้ไมเกรนในกลุ่มที่พึ่งพายาแก้ปวดบ่อยๆเนี่ยได้ดีนะครับ อีกอย่างอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่ เป็นโรคลมชักอยู่แล้วนะครับก็ โทพิราเมตก็ถือว่าเป็นยาที่มีฤทธิ์ในการกันชักด้วยก็อาจจะ ได้ประโยชน์ในแง่สองโรคนี้นะครับ คราวนี้ ผลข้างเคียงของโทพิราเมตเนี่ยมันจะเป็นผลข้างเคียงที่จุกจิกจุกจิกนิดนึงนะครับอย่างเช่น บางคนอาจจะมี ชามือชาเท้านิดหน่อยนะครับ หรือ อันที่ ก็มีง่วงนะครับหรือว่า นึกอะไรไม่ค่อยออกนึกแล้วมันนึกออกช้านะครับคิดเลขและคิดได้ช้ากว่าปกติมึนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากมันมีฤทธิ์ที่ทำให้งงๆนิดนึง เล็กๆน้อยๆก็จะมีพวกให้ต้องระวังหรือต้องหลีกเลี่ยงเนี่ยในคนไข้ที่มีพวก ต้อกระจกนะครับหรือว่าคนไข้ที่มีนิ่วในไตพวกนี้มันทำให้ตัวโรคพวกนี้กำเริบเร็วขึ้นได้นะครับ ก็ ยังไงยังไงก็ตามก็ ก็สามารถ ปรึกษาคุณหมอได้โดยมากเนี่ยโทพิราเมตเนี่ยจะเป็นยาที่ ผมมักจะให้ในกรณีที่ปวดไมเกรนบ่อยมากๆนะครับและต้องพึ่งพายาป้องกันหลายตัวหรือมีภาวะที่ต้องใช้ยาแก้ปวดบ่อยมากเนี่ย ผมก็จะนิยมใช้โทพิราเมตเพราะว่ามีงานศึกษาในในข้อนี้ค่อนข้างเยอะแต่ก็มักจะเป็นตัว แรกๆที่พอคนไข้ดีขึ้นแล้วผมก็มักจะเอาออกก่อนเพราะว่าอย่างแน่นอนคือทั้งเดพากินและโทพิราเมตเนี่ย มันเป็นยากันชักงั้นมันก็เป็นยาที่จะต้องมีผลข้างเคียงนะครับในแง่มึนๆงงๆง่วงๆนะครับ แต่ว่าโทพิราเมตเนี่ยมีข้อที่ผู้หญิงอาจจะชอบข้อหนึ่งก็คือ เอ่อ กินแล้วมักจะ มีฤทธิ์ในการทำให้อาการอยากอาหารน้อยลงฉะนั้นน้ำหนักก็อาจจะน้อยลงนะครับ ผิดกับตัวเดพากินที่กินแล้วมักจะทำให้อยากอยากอาหารน้ำหนักขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตัวโทพิราเมตเนี่ยเป็นยาที่อาจจะไม่ต้องตรวจเอนไซม์ตับบ่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความผิดปกติของเอนไซม์ตับหรือผลเลือดอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่แน่นอนล่ะมันเป็นยากันชักในคนไข้ตั้งครรภ์เนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ถึงกับน่ากังวลเท่ากับตัวเดพากินละกันที่ถึงกับ ในงานศึกษาต่างๆก็คือต้องใช้คำว่าห้ามนะครับ เพราะว่ามันมีผลตัวต่อเดพากินจะมีผลต่อต่อตัวไอ ระบบประสาทของและสมองของตัวอ่อนได้ถึงแม้จะไม่ได้มากมายกี่เปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องระวังครับส่วนพวกโทพิราเมตเนี่ยในงานศึกษาเนี่ยถึงจะมีความผิดปกติในแง่ที่มันเป็นยากันชักไม่ควรใช้ในคนท้องเนี่ย ก็มีความผิดปกติแค่ในลักษณะของพวกปากแหว่งเพดานโหว่นะครับไม่ได้ถึงกับรุนแรง กับอันตรายต่อตัวอ่อนมากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่อธิบายให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ เดพากินหรือ valproic acid แล้วก็โทพิราเมตหรือโทพาแม็กนะครับ ก็น่าจะเป็นการตอบคำถามของ คนที่เข้ามาดู YouTube ผมแล้วก็ได้ตั้งคำถามอยากให้อธิบายในเรื่องนี้ไว้นะครับ ยังไงก็ตามก็ขอบคุณครับแล้วก็มีเรื่อง ไมเกรนในคนตั้งครรภ์ที่จะพูดต่อจากคลิปนี้เพราะว่ามันเป็นคลิปเกี่ยวเนื่องกันนะครับขอบคุณครับ